คุณพี่
อุ๊ยว่าไงคะซิส
กฎหมายลาคลอดมาใหม่เป็นยังไงบอกหนูหน่อยสิ
อ๋อ รู้ข่าวแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วรู้หรือยังว่ากฎหมายลาคลอดเนี่ยครอบคลุมถึงพนักงานจ้างเหมาบริการแล้วนะ
ถึงเราแล้วเหรอ
ใช่ ล่าสุดอัปเดตเลยจากพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ 9 พศ 2568 นี้เอง จะมีผลบังคับใช้วันที่ 7 ธันวาคม 2568 นี้แล้วด้วย โดยเฉพาะพนักงานจ้างเหมาบริการเนี่ย นอกจากจะได้รับค่าตอบแทนจากการทำงาน วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี วันหยุดพักผ่อนประจำปี วันลาป่วย ล่าสุดเลยที่ตอนนี้เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือวันลาคลอดนั่นเอง
งั้น สิทธิ์ลาคลอดของเราได้กี่วัน
อยากรู้ใช่ไหมสิทธิ์ลาคลอดเนี่ยจากเดิมหนูรู้ไหมว่ากี่วัน
อืม90กว่าวัน
98 วันเก่งมาก
เอ๊ะ
จากเดิม 98 วันตอนนี้นะคะ เขาจะเพิ่มเป็น 120 วันเลยนะ โดยได้รับค่าจ้างเท่ากับวันทำงานแต่ว่าไม่เกิน 60 วัน
แล้วถ้า บุตรเจ็บป่วยอย่างนี้ล่ะมีไหม
มีแน่นอนจ้าในกรณีที่บุตรเนี่ยมีภาวะเจ็บป่วย เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนนะ ผิดปกติหรือว่าพิการต่างๆ ก็สามารถลาต่อเนื่องได้อีก 15 วันเลย โดยก็จะได้รับค่าจ้าง 50% ของวันลา
อืม แล้วถ้า สามีหนูล่ะ
สามีก็แน่นอนอันนี้พิเศษสุดๆนะคะ ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ลาช่วยเหลือคู่สมรสที่คลอดบุตรได้ 15 วัน โดยจะได้รับค่าจ้าง 50% เหมือนกันค่ะ พิเศษสุดๆ 3 กรณีนี้เลย
ออกมาใหม่ปังสุดๆ
ปังสุดๆ พนักงานจ้างเหมาบริการท่านไหนที่กำลังจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่นะคะ กดเซฟกดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลย ก็จะได้รับสิทธิ์ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างแน่นอน